ช่วงนี้ ไม่มีอะไรจะทำมาดู YouTube กันดีกว่ามา
หากน้องๆนะครับกำลังมองหาร้านเติม
ฮะ
Robux ราคา
เดี๋ยวก่อน มีปุ่มคลิปแล้วเหรอ
หากน้องๆนะครับกำลังมอง
เกิน
ไงนะคุณผู้ชมนะครับ
ลองดูช่องดิวพี่ดิวอ่ะ ดิว ดิว ไอดับเบิลยูดิวทีวี ดูซิว่าพี่ดิวมีปุ่มคลิปจากนั้นในการเมื่อไหร่นะลูก สิ
เออ ตัวเอง
ฮะปุ่มคลิปก็หมดแล้ว
รู้ปะ เวลาฟลามิงโก้มันกิน
เพราะฉะนั้น ช่องเรา ต้องมีปุ่มคลิปช่องเรามาดูช่องเรากันว่ามีปุ่มคลิปไหม ช่องเรามันมีปุ่มคลิปโอบานาโอมากันนะ แล้วก็ฝากติดตาม กับติดตามช่องฉันด้วยนะ นี่ถึงก็ต้องเขียนว่าตามหาปุ่มคลิปเลยแล้วท่านผู้ชมทุกท่าน ปุ่มคลิปฉันหายไปไหน